ไม่ใช่โครงการรถไฟทางคู่ แต่เป็นโครงการทางรถไฟเข้านิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี ขบวน 75 มาพอดีครับ รถด่วนดีเซลรางต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางหนองคาย ซึ่งโครงการทางรถไฟนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ โดยโครงการก่อสร้างจากสถานีหนองตะไก้ เป็นทางรถไฟใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งทาง ขนานกับแนวทางรถไฟเดิม เป็นระยะทาง 3.272 กิโลเมตร เริ่มสัญญาก่อสร้างเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ปีที่แล้ว และจะสิ้นสุดสัญญาวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 นี้ รวมใช้เวลา 270 วัน วงเงินงบประมาณ 91.9 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลา 6 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นทางรถไฟเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น มีการวางหมอนคอนกรีต มีรางรถไฟวางอยู่ข้างๆแล้ว เตรียมที่จะวางรางกันแล้วนะครับ โดยตอนนี้เราก็จะเห็นหมอนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ใต้หมอนคอนกรีตก็จะเป็นชั้นหินโรยทาง ใต้หินโรยทางก็จะมีอุปกรณ์เป็นเหมือนตะแกรงพลาสติกนะครับ มาวางรองรับอีกทีหนึ่ง ตัวหมอนคอนกรีตนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ ITD ซึ่งเป็นของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ ซึ่งบริษัทที่ก่อสร้างในครั้งนี้ก็เป็นบริษัทเอเชียนเรลจำกัด ก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงบริษัทอิตาเลียนไทยก็อดที่จะพูดถึงข่าวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะในพื้นที่บ้านหนองตะไก้นี้นอกจากโครงการนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีแล้ว พื้นที่นี้ยังมีอีกหนึ่งโครงการใหญ่ที่ยืดเยื้อมานานกว่า 20 กว่าปีเลย นั่นก็คือโครงการเหมืองแร่โปแตส โดยงานนี้เจ้าสัวเปรมชัยมาเอง โดยคุณเปรมชัยกรรณสูต หรือเจ้าสัวเปรมชัย ประธานบริหารบริษัทเครืออิตาเลียนไทย ได้ให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน เข้ามาดูโครงการเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนครับที่ยืดเยื้อกันมานานขนาดนี้ เพราะว่าก็จะมีกลุ่มที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ ในส่วนที่เห็นด้วยก็คิดว่าน่าจะเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในพื้นที่ ส่วนที่ไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ โครงการแบบนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องผลกระทบในระยะยาว ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะยังไงหลังจากที่นายกและเจ้าสัวได้มาพบกัน ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับโครงการเหมืองแร่โปแตส ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ครับก็เป็นการอัปเดตข่าวสารในพื้นที่นะครับ ส่วนทางรถไฟก็ใกล้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมทางช่อง JB Railfan ก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟ ฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ